ลั่นครับ
ลันครับ
มีตัวหรือไม่ครับ
โอ้โห
อะไรตายครับ
ไอโดครับ
ไอช้อน
คนไอโด
ไอช้อน โอ้โห
ตายอืดครับ
สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับพวกเรานักล่าสายแป๊ก วันนี้เรามากู้จันครับมากับอาจารย์เต๋าดักไว้3 วันแล้ว เดี๋ยวมาชมพร้อมกันวันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับลีลาอาจารย์เต๋า มากู้จันนะครับ หลังจากไม่เคยมากู้นานแล้วอาจารย์เต๋าห่างเหินห่าง อันนี้เป็นไงครับมาลุ้นกันครับ ลั่นไม่ลั่นครับ เอาลั่นครับมีตัวหรือไม่ครับ มีลุ้นครับถ้าลั่นอย่างนี้ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
มะพร้าวหมดครับ ใส่มะพร้าวกันเลยครับ เรามาลุ้นพร้อมกันครับอีกหลักหนึ่งหลักนี้ ดูฝีมืออาจารย์เต๋า เป็นไงครับการตะกุยน้ำ
โอ้โห จะถึงเยอะว่า
ลั่นไม่ลั่นครับ อุ้ยมีดิ้นมั้งอุ้ยลั่นครับ อีกตัวหรือไม่ครับ
มีครับ
อ้าวอาจารย์เต๋ามาเลยตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้อย่างเปร่งครับ ไอ้โกไอ้โกไอ้โก
มาเลย
อันนี้เขาเรียกโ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 กเก๋
โอ้กราบอยู่บนเริ่มเลยครับ
ขออนุญาตครับโอ้โหนี่ครับตัวนี้ครับเป็นไงครับมาดูสีหน้าอาจารย์เต๋า
โอ้โหเจอโกใส่มะพร้าวครับมะพร้าวครับ
โอ้ครับ
ตัวเนี้ย
วันนี้เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ
ครับ
กุ้งกามกามเคลื่อนกระเสียครับ
อาลันครับ ครับ
อ้าวมีตัวครับมีตัวครับวันนี้มีตัว มีตัวครับ
ตัวครับทางครับ ไปครับ
โอ้โหนี่ครับ ไซส์สวยๆครับ โอ้โอ้โอ้ดีดีดีอีกแล้วโอ้ย พลาดจนได้ ลั่นครับ
ลัน
มีตัวหรือไม่ครับ
โอ้
อะไรตายครับ
ไอโดครับ
ไอช้อน
คนไอโด
ไอช้อน โอ้โห
ตายอืดครับ
สุดยอดครับ สุดยอดช้อนครับตัวนี้มีเป็นโลครับ เอายังไม่ปล่อยไปอีกเลยครับ ปล่อยไปดิครับ
ไป
ห้อมยัง
ว่าได้แล้วว่ะ เป็นข้าวแล้วมึงยิ้ม
<laughs>
คุณนึกว่าจะมาแล้ว
ยิ้มเลย
มาแล้วมึง
ลั่นครับมีลุ้นครับมีลุ้นครับลั่นครับ โอ้มีตัวครับโอ้โหกล้ามทองโอ้ก็ยังดีครับ
ใส่เล็ก
ถึงจะไม่ใหญ่ก็ยังดีครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยครับ
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
ปล่อยครับปล่อยไปแล้วครับ
ได้เปลี่ยนมะพร้าวไหมครับเนี่ย
โอ้โหหนักมากครับอันนี้ รู้สึกได้เลยครับ
ร้าน
ลั่นครับ
หัว
มีตัวไหมครับมีครับโอ้โห
มีครับโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบเน่า
เกือบแล้ว
มีกินยังครับ โอ้โหน่าเสียดายมากครับ
ว่ายังวะ ยังโก
ลองเปิดดิ
ยังกระดุกกระดิกอยู่
กระดุกกระดิกไง ยังไม่ตาย สี่โคนมันเฉยๆมั้ง
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
โอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ แต่ตัวนี้เราจะไปแช่น้ำนะครับไว้ข้างนอกครับ เกือบเสียดายครับเกือบเสียของครับ
เกือบจะเสียของอีก
ใส่มะพร้าวครับ ไม่ลั่น มะพร้าวอยู่ ควายควาย
ครับวันนี้หลังจากที่เราละจานกุ้งวันนี้ได้4ตัวครับไม่ทำลายเลย โอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เราต้องให้ได้มากกว่าเดิม สู้ครับ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดติดตาม เพจ นักล่าสายแป๊กของเราด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้าครับ
วันนี้แหละครับ
สวัสดีครับ
อ๋อ